วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ สังกัดสถาบันอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยมีเอกลักษณ์เป็นแหล่งบริการวิชาชีพ และอัตลักษณ์ ทักษะเด่น เน้นบริการงานสังคม บริหารงานโดย นางประนอมอาจหาร ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายแดนทวี มานะจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายบริหารทรัพยากร นางระพีพันธ์ เลาหะบรรจง ครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธนรัตน์ ธนทรัพย์ทอง ครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา จำนวนบุคลากรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ มีทั้งสิ้น 62 คน ดังนี้ ผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 23 คน ข้าราชการพลเรือนจำนวน 2 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 3 คน พนักงานราชการครูจำนวน 4 คน พนักงานราชการบริหารทั่วไปจำนวน 1 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 5 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 22 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 มีทั้งสิ้น 375 คน ข้อมูลณวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ได้แก่ ระดับ ปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ 164 คน คอมพิวเตอร์ธุรกิจ 13 คน เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 16 คน การท่องเที่ยว 11 คน รวม 204 คน ปวช อสกช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ปวช 1 51 คน ปวช 2 3 คน และ ปวช 3 5 คน รวม 61 คน ระดับ ปวส ได้แก่ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ 28 คน และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 12 คน รวม 40 คน ปวส ระทวิภาคี มี 3 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาพืชศาสตร์ 16 คน สัตวศาสตร์ 17 คน และการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ 11 คน รวม 44 คน นักเรียนทวิศึกษา มีเฉพาะสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ปวช 1 10 คน ปวช 2 16 คน รวม 26 คน หลักสูตรที่เปิดสอนจำนวน 4 หลักสูตร มีดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีการจัดการเรียนการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพุทธศักราช 2562 และหลักสูตรพุทธศักราช 2567 สำหรับหลักสูตรใหม่เปิดสอน 3 ประเภทวิชาดังนี้ ประเภทวิชาเกษตรกรรมและประมง กลุ่มอาชีพ การผลิตพืช การผลิตสัตว์ ช่างเกษตร เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหาร ประมง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว กลุ่มอาชีพ การท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยว ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มอาชีพ ธุรกิจดิจิทัลและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส รับนักศึกษาที่จบการศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือเทียบเท่า ม.6 ประกอบด้วย 4 สาขาวิชา ดังนี้ โดยมีการเปิดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีจำนวน 3 สาขาวิชา ได้แก่ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ และระบบปกติจำนวน 1 สาขาวิชา ได้แก่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หลักสูตรอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท อสกช เป็นการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับความรู้ทางด้านการเกษตรสำหรับประชาชนทั่วไป รับผู้จบการศึกษาระดับมัธยมต้น ม.3 หรือเทียบเท่า เรียน 3 ปี ได้รับวุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มี 1 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ สาขาวิชาเกษตรผสมผสาน ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนแบบกระเช้าอาชีพ ได้แก่ เห็ดหรรษา จุลินทรีย์สร้างค่า มีนะพารวย มัจฉาสร้างอาชีพ ผักแปลงร่าง คลินิกสัตว์มีสุข เป็นต้น ในปีการศึกษา 2567 วิทยาลัยมีผู้เรียน 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเพหลา กลุ่มอ่าวลึก และกลุ่มวสทกระบี่ การจัดการศึกษานอกระบบ ปวส พบกลุ่ม ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สำหรับประชาชนทั่วไป รับผู้ที่จบการศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือเทียบเท่าม.6 เรียน 2 ปี ได้รับวุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบด้วย 1 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ซึ่งเปิดกลุ่มเรียนในปีการศึกษา 2567 มี 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มวสทกระบี่ และกลุ่มปลายพญา หลักสูตรเรียนร่วมระหว่างอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษา ทวิศึกษา ผู้เรียนจะเรียนร่วมไปทั้งมัธยมศึกษาตอนปลาย และอาชีวศึกษา เมื่อจบหลักสูตร 3 ปี ผู้เรียนจะได้รับวุฒิมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 และปวช พร้อมกัน ปัจจุบันวิทยาลัยได้จัดการศึกษาร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ดำเนินการจัดให้มีความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา บุคลากร หน่วยงานต่างๆ และชุมชน ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การผลิตเห็ด ศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้การผลิตไบโอดีเซล ศูนย์การเรียนรู้สมาร์ทฟาร์ม ศูนย์การเรียนรู้การสร้างผู้ประกอบการใหม่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมัน จากที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการยืนยันได้ว่า คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษาทุกคนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ต่างมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยน้อมนำและประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านการเกษตร และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน และปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า งานเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม